ครับวันนี้ก็อธิบายเครื่อง หยอดเหรียญเครื่อง ออมสินแบบพูดได้ครับ ก็ส่วนแรกก็เป็น ตัว ตัวหยอดเหรียญนะครับ ตัวหยอดเหรียญก็จะ นับเหรียญแล้วก็บอกตัวส่วน controller ว่า หยอดมาหยอดเหรียญอะไรมา ปุ๊บ ส่วนนี้ก็เป็น ภาคขยายเสียงบอร์ดข้างล่างครับ บอร์ดข้างบนเป็น ตัวอ่าน เอ็ม พี สาม จากการ์ด เอส ดี card ครับ มาดูการทำงานของเครื่องครับ พอเราเปิดมาปุ๊บ เครื่องหยอดเหรียญก็จะดังก่อนหนึ่งที แล้วเราก็หยอดได้เลยครับ นะครับ หยอดไปหกบาทครับ รอสักพักหนึ่ง
คุณได้ออมเงินจำนวน หก บาท
ที่ให้รอนี้ก็เผื่อว่าเผื่อหยอดไปปุ๊บ แล้วกำลังจะหยิบอีกเหรียญหนึ่งครับ แล้วหยิบไม่ทันเงี้ยครับ ก็ กะเวลาให้มันพอดีพอดี อันนี้ก็หยอดอีกหกบาทครับ
คุณได้ออมเงินจำนวน หก บาท
ครับ ก็ประมาณนี้ครับ